การทำนายดวงชะตาคือการมองสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับเราในอนาคตนะครับ ต้องได้รู้ถึงจะมีโอกาสได้เปลี่ยนแปลง เพราะผมเชื่อว่าคนเราทุกคนควรได้รับโอกาสที่สองเสมอ ไปติดตามรับชมคำทำนายกันครับ สวัสดีครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงครับเปิดดวงชะตาโชคลาภของชาวราศีตุลนะครับ ในช่วง สิบหก มิถุนายนจนถึง สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ เราจะมาทำนายดวงโชคลาภของชาวราศีตุลนะครับ ว่าชาวราศีตุลนั้นจะมีโชคลาภไหม และถ้ามีจะได้มาในช่องทางใดนะครับก่อนอื่นนะครับ ต้องบอกว่าการทำนายดวงชะตาในครั้งนี้เป็นการทำนายภาพรวมดวงชะตาของชาวราศีตุลทั้งหลายนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว ชาวราศีตุลท่านใดที่อยากจะเปิดดวงชะตาส่วนตัวแบบเจาะลึกในดวงของตัวคุณเองกับอาจารย์ปอคนเปิดดวง ก็สามารถที่จะพิมพ์ตาม ไลน์ ไอ ดี ใต้คลิปนี้ แล้วก็สอบถามค่าครูสอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้นะครับสำหรับวันนี้ต้องฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ฝากกดไลค์และฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากนะครับ เริ่มต้นกันที่การทำนายดวงชะตาโชคลาภของชาวราศีตุลครับ ในช่วง สิบหก มิถุนายนจนถึง สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อเปิดไพ่ขึ้นมาเนี่ยจะต้องบอกว่าไพ่ อัศวินแห่งดาบจะพูดถึงการที่ชาวราศีตุลนั้นจะต้องฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ เรื่องของโชคลาภนั้นยากจริงๆที่จะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นการให้คะแนนโชคลาภของชาวราศีตุลในช่วง สิบหก มิถุนายนจนถึง สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ อาจารย์ปอให้คะแนนการมีโอกาสที่จะมีโชคลาภอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่คิดจะเสี่ยงโชคก็ต้องดูให้ดีดูให้แน่ใจแล้วก็ดูให้พอเหมาะพอสมด้วย สิ่งที่ชาวราศีตุลจะต้องระวังคือไพ่ The Hangman นะครับ ไพ่ใบนี้จะพูดถึงการเสียทรัพย์ การที่เมื่อมีสิ่งดีๆเข้ามาก็มักจะไหลออกไป ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงินทองหรือว่าเรื่องของโอกาสหรือว่าเรื่องของความโชคดีต่างๆที่มักจะหลุดลอยออกไปจากชาวราศีตุลทั้งหลาย เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังให้ดีด้วยนะครับ รวมถึงการที่จะมีเรื่องให้ต้องเสียเงินเสียทองอยู่บ่อยๆ จะต้องระวังให้ดีนะครับ ในดวงชะตาการเงินและโชคลาภของชาวราศีตุลในช่วง สิบหก มิถุนายนถึง สิบหก กรกฎาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ไม่ดีนักใครที่อยากจะเสี่ยงโชคแล้วอยากจะเพิ่มโอกาสให้กับตัวเองในการที่จะมีโชคลาภแล้วแล้วก็อาจารย์ปอคนเปิดดวงแนะนำให้สร้างบุญกุศลด้วยการไถ่ชีวิต ปลาหน้าเขียงหรือไถ่ชีวิตโคกระบือหรือการไถ่ชีวิตสัตว์ทั้งหลายที่กำลังจะถึงฆาตนะครับรวมถึงการนั่งสมาธินะครับเสริมบุญบารมีให้กับตัวเองก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่แนะนำให้ทำกันนะครับเอาล่ะครับสำหรับวันนี้ชาวราศีตุลทั้งหลายแม้จะไม่โชคดีเหมือนราศีอื่นๆแต่ก็ถือว่ายังมีโอกาสยังมีโอกาสเพราะฉะนั้นแล้วก็อย่าลืมหมั่นสร้างบุญกุศลและก็ที่สำคัญที่สุดอย่าลืมในเรื่องของการสร้างรายได้ที่มาจากน้ำพักน้ำแรงของตัวเองด้วยเป็นสำคัญนะครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงขออวยพรให้ชาวราศีตุลทั้งหลายโชคดีท่วนทั่วทุกคนนะครับบุญรักษาเทวาอวยพรชาวราศีตุลทุกคนวันนี้ สวัสดีครับ